คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับว่าในเดือนมิถุนายน 2568 นี้คนเกิดปีเถาะจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายครับเปิดไพ่ขึ้นมาไพ่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายมีไพ่1เหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สมหวังสมใจในสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ตามหานะครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีเรื่องดีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกเกิดขึ้นกับคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหรือการมีข้อเสนอดีๆเกิดขึ้นให้กับคนเกิดปีเถาะในเรื่องงานก็ได้เช่นกันไพ่ The Empress นะครับไพ่จักรพรรดินีใบนี้จะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิตการที่ชีวิตเรานะครับไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆเลยนะครับเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการงานนั่นหมายความว่าในเรื่องของการทำงานหากเรานั้นทำสิ่งใดด้วยความรักความใส่ใจนะครับเราจะได้เห็นความสำเร็จจากสิ่งนั้นในเดือนมิถุนายนนี้ครับและจะเป็นช่วงเวลาที่หากเรามีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดริเริ่มนะครับหรือว่ามีไอเดียดีๆที่จะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ต้องบอกว่า ทำสิ่งนั้นแล้วเราจะสำเร็จได้ด้วยดีด้วยนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นการเริ่มต้นที่ถูกที่ถูกเวลาก็ว่าได้ครับในเรื่องของดวงชะตาการงานของคนเกิดปีเถาะนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจนั้นไปได้สวยไปได้ดีและมีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มนะครับบางคนเป็นลักษณะของการมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะครับหรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆทางธุรกิจเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันไพ่5ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของคู่แข่งด้วยนะครับศัตรูคู่แข่งทางธุรกิจนะครับที่กำลังนะครับ ต่อกรกับคุณหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนั้นจะเจอบททดสอบนะครับในเรื่องของการบริหารกิจการที่ต้องรับมือกับคู่แข่งที่อาจจะเป็นลักษณะของธุรกิจหรือว่าสินค้าประเภทเดียวกับคุณนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายส่วนคนค้าขายการค้าการขายจะดีครับค้าขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์ที่ค้าขายบนแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับหรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านแต่สิ่งที่ต้องระวังคือการทะเลาะกับ ร้านค้านะครับหรือว่าผู้คนนะครับในร้านของคุณอาจจะมีปัญหากันลูกน้องทะเลาะกันให้คุณนั้นต้องเหนื่อยใจเหนื่อยกายในการแก้ปัญหาแก้ไขสถานการณ์ครับให้ระวังให้ดีครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการโดนลูกน้องโกงโดนลูกน้องเอาเปรียบในเรื่องของการทำงานหรือว่าการทำบางสิ่งบางอย่างนะครับก็ได้เช่นกันนะครับต้องระวังให้ดีนะครับส่วนคนที่ เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่การงานดีการงานเด่นมีเกณฑ์ได้เติบโตในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำนะครับบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับหรือว่าเจ้านายหัวหน้างานมอบ หมายหน้าที่สำคัญนะครับมอบหมายความไว้วางใจให้บางคนเป็นลักษณะของการที่จะทำอะไรในช่วงนี้ก็มักจะเป็นดีมักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยนั่นเองครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ลงมือทำอะไรเป็นของตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ด้วยนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานครับไพ่ห้าดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะโดนกลั่นแกล้งโดนดูถูกโดนเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายใน เรื่องของการทำงานถ้าใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานครับเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสนะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการสมัครงานแล้วจะมีข่าวดีมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินคนเกิดปีเถาะมีไพ่3คทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวนะครับและไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเดินทางที่จะนำพาโอกาสดีๆมาให้กับคนเกิดปีเถาะในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับผ่านการพบปะพูดคุยเจรจากับผู้คนนะครับใครที่เป็นตัวกลางนะครับในการค้าขายหรือว่าในการเจรจาสิ่งใดก็แล้วแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะหาเงินได้ดีหาเงินได้มากเป็นช่วงเวลาที่วาจาพารวย วาจาพาเรียกทรัพย์นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินจะดีครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายรวมถึงการมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับไพ่10เหรียญจะพูดถึงการมีเกณฑ์ได้ลาภลอยจากผู้สูงอายุในบ้านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้ของมีค่าลาภลอยมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ครับหรือว่าในช่วงนี้ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการหาเงินที่อาจจะไม่ได้เหนื่อยมากนักเหมือนในเดือนที่ผ่านๆมานะครับเป็นช่วงเวลาที่การเงิน มั่นคงและมั่งคั่งครับใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถซื้อที่ซื้อทางมีเกณฑ์จะทำได้สำเร็จสมดั่งใจครับไพ่6ถ้วยจะพูดถึงใครที่ทำของมีค่าหายในช่วงเวลาที่ผ่านมามีเกณฑ์ได้คืนหรือหากให้ใครยืมเงินไปแล้วนะครับเขายังไม่คืนสักทีเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสจะได้คืนครับรวมถึงใครที่เดือดร้อนในเรื่องเงินมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้พาคุณออกจากปัญหาอาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ห่างหายไปนานนำความช่วยเหลือมาให้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับสิ่งที่คนเกิดปีเถาะต้องระวังถ้าใครที่กำลังซ่อมบ้านนะครับ หรือว่าอาจจะต่อเติมบ้านในเดือนมิถุนายนนี้นะครับระวังงบจะบานปลายได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างให้ดีด้วยเช่นกันนะครับไพ่3คทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายที่มันมาจากอ c เซสซอรี่หรือว่าสิ่งของนะครับที่มันอยู่ ใกล้ตัวเราหรือว่าเราใช้อยู่นะครับในชีวิตประจำวันนะครับอะไรที่มันไม่ได้เสียหรือว่าไม่ได้ต้องซื้อใหม่นะครับก็อย่าเพิ่งไปจับจ่ายใช้สอยมันในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรให้คิดอยู่เสมอว่า1คือจำเป็นไหม2คือเร่งด่วนไหมนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายเดือนมิถุนายนนี้แม้การเงินจะดีแต่ให้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลครับเรียกได้ว่านะครับอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่มันไม่ใช่รายจ่ายก้อนโตหรอกแต่ว่ามันเป็นลักษณะของรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่ถ้าเราไม่ทำบัญชีหรือว่าไม่จดบันทึกไว้เราอาจจะสูญเสียเงินจำนวนนี้ไปแทนที่เราจะเอามาเก็บออมนั่นเองครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดปีเถาะมีไพ่เดอะซันครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทน1ใน4ใบจากทั้งหมด78ใบที่จะพูดถึงการมีโชคลาภครั้งใหญ่ที่จะพลิกชีวิตคนเกิดปีเถาะไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีแจ็คพอตใหญ่มีรางวัลใหญ่เกิดขึ้นมีความโชคดีครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับเสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้โชคลาภของคนเกิดปีเถาะจะมีความเกี่ยวพันกับสิ่งใดบ้างไพ่7ถ้วยจะพูดถึงความฝันลางสังหรณ์ลางบอกเหตุครับไพ่เดอะซันเป็นตัวแทนของเด็กเล็กๆเด็กในบ้านนำพาความโชคดีมาให้และไพ่ราชาแห่งถ้วยจะพูดถึงผู้สูงอายุครับนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดปีเถาะได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำให้คนเกิดปีเถาะนั้นทำดีกับเพื่อนมนุษย์นะครับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลนะครับแค่นี้เองครับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีเถาะได้ดีในเรื่องของการมีโชคลาภในเดือนมิถุนายนนี้ครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดปีเถาะนะครับไพ่ใบแรกเป็นตัวแทนแห่งการเดินทางครับไพ่อัศวินแห่งถ้วยนะครับจะพูดถึงการเดินทางไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องกังวลใจไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอุบัติภัยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เดินทางนะครับด้วยความรอบคอบนะครับคิดถึงเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนอย่าใจร้อนนะครับอย่าประมาทนะครับ ไพ่ The Hierophant ครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่พระสังฆราชใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับอากาศครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อไวรัสต่างๆนะครับหรือว่าเรื่องของมลพิษต่างๆให้ระวังนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากอากาศหรือว่าโรคที่อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นอ่อนแอลงทำให้เรานั้นเจ็บป่วยได้นะครับไพ่ Justice จะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นบริเวณช่องท้องครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลำไส้กระเพาะนะครับ รวมถึงในเรื่องของถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ให้ระวังในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารการกินก็ต้องนะครับดูแลให้ดีด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่ในเรื่องของดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักของคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีไพ่อัศวินแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของสถานการณ์ดีๆที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับเรียกได้ว่าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักดูจะจืดจางหรือว่าไม่ค่อยจะโรแมนติกนะครับคนเกิดปีเถาะจะมีช่วงเวลาที่โรแมนติกและมีความสุขความอบอุ่นใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครับมีสถานการณ์ที่นำพาไปสู่ความหวานชื่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับไพ่หนึ่งถ้วยจะพูดถึงการที่ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์ที่จะขยับความสัมพันธ์เดินหน้าไปไกลได้มากกว่าเดิมเป็นช่วงเวลาที่บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับความสัมพันธ์จากเคยเป็นคนดูดูกันอาจจะใช้คำว่าแฟนใช้คำว่าคนรักได้สักทีนะครับ คนเกิดปีเถาะทั้งหลายในเดือนมิถุนายนนี้ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาทะเลาะกันมีปัญหากันนะครับไพ่เดอะซันจะพูดถึงการได้คืนดีได้ปรับความเข้าใจกันการได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งนั่นเองเป็นช่วงเวลาที่จะกลับมามีความสุขหวานชื่นนะครับส่วนใครที่ความรักความสัมพันธ์นั้นดีอยู่แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขใจมีความอบอุ่นใจ คนรักทำเซอร์ไพรส์หรือว่ามอบสิ่งดีๆให้กับเรานะครับใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดาไพ่ The Sun จะพูดถึงการสมหวังสมใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายส่วนคนโสดต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้สละโสดครับได้เจอคนที่เรียกได้ว่ารู้ใจนะครับเจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่และเป็นคนที่ใจคุณนั้นรอคอยครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับคำทำนายในวันนี้มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับเรื่องใดที่ดีเป็นดั่งพลังใจครับเรื่องใดที่ต้องระวังนะครับขอให้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและมีสติอยู่เสมอนะครับใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการแก้ไขรับมือสถานการณ์ผ่อนหนักให้เป็นเบาครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ